Solo Leveling
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้คุณอยู่กับเกม Solo Leveling นะครับซึ่งเป็นเกมใหม่ล่าสุดของเรานะครับวันนี้เราจะพาเหล่า hunter ทุกท่านนะครับมาโหลดเกมนี้ผ่านการเล่นบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะฮะซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google นะครับไปที่ Google และพิมพ์ตรงช่องค้นหาได้เลยนะครับว่า Solo Leveling วรรค PC นะครับแบบนี้เลยนะฮะ Solo Leveling วรรค PC นะครับไม่ใช่ภาคไทยนะฮะ Solo Leveling วรรค PC นะครับสะกดให้ถูกนะโอเคซึ่งจะเป็นลิงก์ของ Netmarble นั่นเองนะครับอ่าโอเคเข้าไปที่ลิงก์อันแรกนะฮะตัวนี้นะครับจองติดตั้งเวอร์ชัน PC ได้เลยนะครับเกมนี้สามารถเล่นได้ทั้งมือถือและเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยกันนะฮะซึ่งมือถือก็เล่นทั้ง Android แล้วก็ในส่วนของ iPhone นะครับ iOS รวมถึงมีเวอร์ชัน PC ด้วยนะฮะครับเราสามารถกดที่ดาวน์โหลดตอนนี้ได้เลยนะครับหรือว่ากดตัวนี้นะครับเวอร์ชัน PC ก็ได้ซึ่งกดมาแล้วนะครับคลิกมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถเก็บไฟล์ได้นะครับผมเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดแล้วกันนะเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับไฟล์ชื่อนี้นะครับกด save นะครับกด save เพื่อเราจะโหลดตัวของ Launcher ของ Netmarble มาติดตั้งก่อนนะครับโอเคดับเบิลคลิกที่ไฟล์นะครับกด yes นะครับแล้วก็กดตรงนี้นะฮะนี่ครับตรงนี้เลยนะครับคลิกไปเลยรอสักครู่หนึ่งนะฮะจะมีการติดตั้งของ Netmarble นะครับก็ I agree นะครับ agree ติดตั้งไว้ที่ไดรฟ์ C นะโอเคเกมนี้ใช้เนื้อที่ประมาณสักสิบสี่จิกโดยประมาณนะครับนี่ก็กดตรงนี้นะครับเรื่อยๆนะครับ กด yes นะครับตัวนี้ตอบ yes เช่นเดิมนะฮะเกมนี้เป็นเวอร์ชัน PC นะครับสำหรับคนที่ถามว่าเอ่อ ไอ ดี ของบนมือถือสามารถเล่นบน PC ได้ไหมนะครับได้นะครับโดยใช้ Gmail แล้วกันนะครับผมแนะนำใช้ Gmail ในการเล่นนะฮะครับพื้นที่ก็บวกกันแล้วเนี่ยประมาณสิบกว่าจิกนะครับประมาณสิบกว่าจิกซึ่งโอเคติ๊กแบบนี้นะฮะแล้วกด start install ได้เลยนะครับรอสักครู่นะฮะในการ install ตัวนี้นะฮะใช้เวลาไม่นานนะครับในการติดตั้งสักครู่นะครับโอเคก็จะมีไอคอนที่เขียนว่า play ขึ้นมานะครับเรายังไม่ไป play นะครับเราจะทำการกด setting ก่อนนะครับ setting นะฮะ Game Setting ด้านบนนะครับกดรูปฟันเฟืองแล้วกด Game Setting ด้านบนนะครับกดเลือก General นะครับในส่วนนี้เราจะเปลี่ยนภาษาของมันนะครับจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยแบบนี้นะพอกดไทยเสร็จนะครับรอสักครู่นะครับตัวเกมก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะฮะจากนั้นให้เราคลิกที่เล่นได้เลยนะครับนะฮะก็จะเข้าสู่เกมนะครับสำหรับตัวเกมนั้นนะฮะจะให้เราล็อกอินได้สามช่องทางด้วยกันนะครับสำหรับเกมนี้ก็คืออันแรก Gmail นะครับอันที่สองคือ Apple ไอ ดี นะฮะอันที่สามคือล็อกอินด้วยอีเมลนะครับผมแนะนำใช้ Gmail ในการล็อกอินแล้วกันนะครับด้านบนนะครับ Gmail แล้วก็ทำการกดยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับจากนั้นมันจะมี pop-up ขึ้นมาให้เรากรอกอีเมลและ password นะครับและอย่าลืมกด continue ด้วยนะครับสำหรับการล็อกอินเข้า Netmarble นะก็จะขึ้นหน้า Login Complete แบบนี้ให้กากบาทได้เลยนะครับคลิกที่ยืนยันตัวตนสำเร็จนะฮะแล้วก็รอสักครู่ในการดาวน์โหลดเกมใช้เวลาสักครู่นะครับในการดาวน์โหลดเกมเพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับประมาณสิบกว่าจิกตัวนี้ก็ตอบคำว่าตกลงนะครับเขาจะดาวน์โหลดที่ สองจุดห้า จิกนะครับและก็ไฟล์เพิ่มเติม แปดจุดหก จิกรวมของเกมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบ สี่สิบห้า จิกนะครับก็กดตกลงในพื้นที่ฮาร์ดดิสก์หรือว่า Solid State Drive ของเรานะฮะจะต้องมีพื้นที่อย่างน้อยประมาณ สิบห้า จิกสำหรับเกมนี้นะครับนี่ก็รอดาวน์โหลดจนเสร็จนะฮะถึงจะเล่นได้นะฮะหลังจากดาวน์โหลดเสร็จนะครับจะมีเมนูที่เขียนว่าแตะที่หน้าจอนะครับขึ้นแบบนี้นะครับแตะที่หน้าจอกดแตะที่หน้าจอไปนะครับมันก็จะให้ดาวน์โหลดไฟล์อัปเดตนะครับอีกนิดหน่อยแล้วก็รอจนเสร็จนะครับซึ่งตัวเกมก็จะเข้าสู่เกมได้นะครับได้แล้วแต่ว่าดาวน์โหลดไฟล์อัปเดตนะฮะพอโหลดเรียบร้อยนะครับคุณก็จะสามารถเข้าเล่นเกมนี้อย่างสนุกสนานมากเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะสามารถเล่นได้ทั้งมือถือนะครับและก็เครื่องคอมพิวเตอร์โดยใช้ ไอ ดี เดียวกันในการเล่นนะสำหรับเกมนี้นะครับผมแนะนำการเล่นโดยการใช้ Gmail ในการล็อกอินเล่นนะฮะเพราะว่าคุณจะสามารถเล่นได้ทั้งมือถือนะครับและก็ยังเล่นบนเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ด้วย Gmail เดียวกันนะครับการเซฟก็จะเป็นเซฟจุดที่อีเมลหรือว่า ไอ ดี นั้นๆเนี่ยเล่นผ่านมานะฮะนี้เลยนะครับคือเล่นได้ทั้งบนมือถือแล้วก็บางทีเบื่อบนมือถืออาจจะมาเล่นเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับบนเครื่องคอมก็ได้นะครับทั้งนี้เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณจะต้องรองรับเกมนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเกมค่อนข้างจะมีกราฟิกสูงสักนิดหนึ่งนะใครเล่นไม่ได้นะครับก็แนะนำให้โหลดเล่นผ่าน LDPlayer นะครับในการเล่นทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปแล้วกันสำหรับ LDPlayer นะครับนี่นะครับเกมที่คุณรอคอยมาและเป็นเกมที่ดีนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนขอบคุณครับ